ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม Gamegakgak นะครับ วันนี้มันอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับผม ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่า มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ Survive with Friend ไหนวะ กูไม่รู้ เอ๊ะเอ๊ะแม็ก ตอนนี้เรามี เอ่อ โอ้ มีอะไรบ้างนี่ มี perk อันเดียวเองนะ ซึ่ง offering นี่คืออะไรเนี่ย ใช้ได้ปะวะ อ๋อ inventory เรายังไม่ใช้ เปลืองของนะ ไปะ โอ้ยลุยกันเลย ตอนนี้มีคนเข้ามาแล้วนะครับผม โต้กดดิ
กดแล้วกูกดแล้ว
อ่า โอเค มาแล้ว Asalo Resting Place ใช่ไหมวะ
กูอยู่กับใครไว้เนี่ย เอา คนเดียวเอ้ย
มาละ เรามี skill อะไรปะ ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผม ลืมหมดแล้ว เราต้องไปทำอะไรนะ อะไรซ่อมเครื่องเนาะ
อ่าฮะ
อุ้ยเฮียมันเห็นกูแล้ว มันอยู่กลางๆ มันเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ ใครเห็นลางๆมันผมบ้าง มันเล่นตัวลองหน
เชี่ยมันมาหากูเอ้ย
อ้าว โดนไปถึง
โอ้ยแม่
อะไรปิ๊ง เครื่องอยู่ไหนวะ อ๋อ อ้าว
เออ เอ้ย
อ้าว โดนไปอีกหนึ่ง โอ้โห
ใครเดินวะไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คันจมูก โอเค ซ่อมเครื่องครับ ซ่อมเครื่อง มันต้องซ่อมให้เสร็จเลยไหมวะ
เออ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่กูไปดูเข้ามาเขาบอกไม่ต้องซ่อมให้เสร็จเดี๋ยวค่อยมาซ่อมทีเดียวคือไงวะ
อืมใช่
อ๋อเฮียเพื่อนโดนลาก หน้าจอโทรศัพท์แบบ ไกลแล้วครับ โต้มังอยู่ไหนเนี่ย
กูเหรอ
ไอ้ skill นี้ไม่รู้ด้วยทำอะไรได้
ไกลเลยอ่ะกูอยู่ไกลแล้วกูวิ่งแล้วเนี่ย
แค่นี้มาแล้ว หลุมอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว รอ
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง เดี๋ยว
มันเฝ้าเปล่าวะ
ละ ไม่มาแล้วมันมาแล้วเด็ก
มันมาไหนอะ
เนี่ยเอ้ยหนีวะโอ้ยไฟ
มันมาหากูไอ้ยี่ต้าเสียงก็ได
ก็บ้อกอยู่ว่าหนีว่ะหนีว่ะ
อ้าวมึงรู้ได้ไง อ้าว วู วู
โอ้โหเจ็บแม่ไปละ
บูสุดโอ้นี่ จะบักกูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครวะ
โอ้ โอ้ยช่วยกูด้วยไอ้โต อู้มันตามมันตามกูโอ้ shit
ปั๊บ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  ไอ้เหี้ย
ไปช่วยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน เร็วมันจะฆ่ากู เฮ้ยมันหากูไม่เจอ
มันแขวนตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไปกูไปหาเพื่อนเอง
โอ้กูก็เจ็บเลยเนี่ย
อย่าบอกนะมันเห็นกูโอ้ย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 กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว เดี๋ยวดิวิโก้วิโก้ตื้อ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 คนละวิโก้ โอ้ยปวดแขน
นั่นไง
โตช่วยกูด้วย โอ้
อุ้ย นั่นโอ้ ไอ้เหี้ย
มันเฝ้ามันเฝ้า
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้แป๊บหนึ่งนะ ซึ่ง มันไม่หลุดหรอกโอ๊ย ชิบหาย struggle โตช่วยกูด้วย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ช่วย มันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้า เฮ้ยมันอยู่ปะวะ โตกูจะตายแล้วโตกูจะตายแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่น่ารอด เร็วเร็วเร็ว โตโตเร็วเร็วจะหมดแล้ว เอา
เอา เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ย my god
โอ้โหชัดเลยแม่ง ตาหน้ากู
oh my god โอเคเราก็ได้ตายไปเรียบร้อยนะครับซึ่ง <laughs> มันมีนี่นี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่า
Blood Web ทำได้ได้ว่า Blood Web ปลดล็อกของ Blood Web ready ไปก่อนนะครับผมซึ่งเราก็ เวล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  perk perk ทำไงให้ อ๋อ เดจาวูนี่คือ generator อ๋อสี่วิ Dark Sense เฉย Healing Order More Force อ๋อซึ่งเราจะไม่ใส่นี้ Ready ดิโต ตอนนี้ดีกว่า
แบบแบบแบบ
ไม่รู้คืออะไรครับใส่ไว้มั่วนะครับผมตัดไปในเกมดีกว่า ตอนนี้เราก็จอยล็อบบี้มาเรียบร้อยนะครับผมกด ready เลย เนี่ย ตึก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 มันมีตัวพยาบาลปะใช่ไหมไอ้ที่นั่น
เออมีมีมี
อ๋อโอเคเช็คเด็ดครับโอเค Wreckers Yard นะ โอ้อยู่ใกล้เครื่องเลยซ่อมแม่งเลยแซ่บ เออ ซ่อมเลยดิ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ perk ใส่มาไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกันนะจ๊ะ เฮ้ยมาช่วยกูซ่อมที่ใครตรงนั้นนะเออ
เออไอ้สัตว์
อ้าวไอโตโดนอีกแล้ว มาช่วยซ่อมเถอะวะ โอ้ถ้ามันจะดวงซวยขนาดนั้นนะ น่าทำอะไรแล้วจริง
เฮ้ยเฮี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 ยโอ้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่แล้วเว้ย
เอ้า
เอ้าแหลก โอ้โตตรงหน้ากูเลย
ไอ้สัตว์เป็นที่อะไรเนี่ยทำไมมันว้าร์ปวะ
เอ้ากูกูแหลกอ่ะ อ้าว ไอ้สัตว์มึงหลุดปะ
เอาละเอาละเน็ตกูไปแล้ว
ไม่ใช่เน็ตมึงหรอกกูก็หลุดมึงหลุดใช่ไหม โต
ฮะ
มึง warp ไหม
ว้าร์ปวาร์ป
เออ warp เหมือนกันวะออกมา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 เลยมาสเมื่อกี้ก็เน็ตหลุดไปทั้งคู่นะครับผม นะฮะ โอเคมาเริ่มกันใหม่
มาแล้ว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 
กดเลยกดเลย เช็คเน็ตดิ ไม่เขียววะ searching no match found ใหม่ กดมา กดมา โอเคมาแล้วนะซึ่งเราก็จะ ready มาแล้ว Blood Roach ใช่ไหม Blood Rush หรือเปล่า เอาแล้วโอ้ เน็ตวาร์ปหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่วาร์ปแล้ว
เออหายละ เอ้ยโอ้โอ้ว่าน่าจะโดนแล้ววะ
กูก็ว่างั้นว่ะ
อู้มันอยู่ตรงหน้ากูอีกแล้วไอ้โต เอ้าเป็นไรวะ
โอ้รอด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 
มึงรอดเหรอมันอยู่หน้ากูนะหายไปแล้ว
อืมรอดอยู่รอดอยู่
เอา โอ้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้โอ้ my goodness มันตามผม หายไปแล้ว โอ้โหมันยังไม่หายเสียงมันยังอยู่เสียงมันอยู่อ้าวเสียงมันหายไปแล้ว โอ้ยเน็ตกูวาร์ปอ่ะเป็นไรวะ
ว้าไปแล้วนะ
เออวาร์ปอีกแล้ว มึงมาแบบ กลางอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยมีของ มียายิบเปล่า
อุ้ยตกใจ
เสียงระฆังแม่ง
นั่นไง <laughs>
เจอไฟฉายเว้ย คนมาแล้วโต้มันเดินไปตรงรถบัส
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่หลังมัน
อ๋อกูวิ่งก่อน กูเป็นไฟฉายเว้ย ไปหามาได้ ซึ่งตอนนี้เราต้องหาเครื่อง โอ้โหนกมันได้ยินเสียงนกแน่ แม่งเคาะระฆังไอ้หนาวรำคาญ
มาแล้ว
อยู่นู่นเหรอ
เออ
หาหลุมดีกว่า เอ้ามีเครื่องตรงนี้ด้วยฮะ
โอ้ยเฮียนา
ถ้ามันไม่โผล่หลังกูดิช็อกเลยเนี่ย ว้าว
โอ้ดังปั้นเลยเสียง
อะไรเสียงมาอยู่กับมึงอะนะ
เออ
<laughs> ตายมึง ช่วยซ่อมเครื่องอ่า อุ๊ยอุ๊ยว้าวชิบหาย โอ้ซ่อมต่อเสร็จเลยวะ โทษโทษโทษ
แน่ๆคือกูไม่ใช่คนแรก
นะ
เอาเลย
เสีย
เอ้ยกูคนแรกแล้วแหละไอ้สัตว์เย็นแม่
ร้อย โอ้เสียงมันมา
โอ้ยเฮีย ช่วยกูด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยเฮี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 ยละเฮียละเฮียละ
ไอ้โต๊ะดี เหมือนมันไม่ตีเป้ามันอยู่เฉยๆอะเหมือนมันปล่อยมั้ง
เออมันไม่ตีว่ะ
มันปล่อยมันปล่อย
วิ่งตามอย่างเดียวเลย
มันปล่อยเปล่าเอ้ยใจดีว่ะเจอฆาตกรใจดี รู้สึกว่ามันจะวิ่งมาหากูแล้ว เอ้า ครับ
โอ้รอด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 หนีรอดละ
เคลื่อนตัวอย่างเงียบ
รอดก็เฮียแล้ว โอ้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 
เครื่องแม่งอยู่ไหนวะ
กูวิ่งเจอหลายเครื่องแล้ว
กูได้เจอ
แต่ก็เจอมันด้วย
เครื่องนึงอยู่ไหนวะมันเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ปะวะเอ้ยอันนี้ก็เสร็จแล้วมั้ง เอาเอาเพื่อนซ่อมอยู่ใครทักเฟซมาวะ โอ้เรียบร้อย
มาแล้ว
โต๊ะเครื่องก็เสร็จแล้วนะ
อืม
เรียบร้อยประตูเปิดประตูไหนดีวะ ใครทักเฟซมาวะ ทักอะไรตอนนี้ เปิดประตูก่อน เมาส์หนึ่ง to open
มันไม่ดักเหรอวะ อะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ รอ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 
อ้าว Match Escape นี่คืออะไรวะ ออนไลน์ Survival Rank โอ้ชนะเว้ย
มายังล่ะ
ใช่ไหมชนะปะ
มาแล้วไอ้เหี้ยไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปอู้เย็นแม่
ว่าเน็ตกูไปแล้วแน่ๆเลยแต่ว่า
รอให้มาไหม ไม่ตามเอาไอ้เหี้ยไม่ตามว่ะ
น่าจะ
ไอ้เหี้ยเข้าประตู ปล่อย
มึงเข้ามาเลยได้อยู่ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ